อ่าได้เกริ่นมาครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วได้เว้าถึง อ่า ปีนี้นะครับ คนพากันปลูกมันหลายหลายพี่น้องนะครับ แล้วก็คนที่เคยให้เขาเจ้าเช่าแปลงมันสำปะหลัง เดี๋ยวนี้เฮ็ดเองแล้วนะครับไม่ปล่อยให้เช่าจากที่ราคาเช่าปีที่แล้วปีผ่านๆมาไร่ละแปดร้อยไร่ละพันไร่ละพันสองเดี๋ยวนี้ไร่ละพันห้าไร่ละสองพันบ่มีให้เช่าแล้วเพราะว่าเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเองนะครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับในคลิปนี้นำกันเลยนะครับอ่าก่อนอื่นพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้ถึง เจ็ดพัน เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับอ่าบ่ขออนุญาตนำเสนอเอียงดอกนะครับหลายคนก็สิรู้จักแล้วว่าเจ้าเป็นไผเออนะครับ ปีนี้นะครับอ่าหลายต่อหลายพื้นที่ เจ้าของสวนเจ้าของแปลงนะครับพื้นที่ว่างๆ จากที่เคยให้เช่าสวนให้เช่าแปลงมัน ให้เช่าปลูกมันนี่ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเพราะว่าเพิ่นปลูกเองนะครับพื้นที่ใดเป็นแน่ลองคอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับผมว่าเกือบเกือบเกือบทุกภาคทุกส่วนทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับที่เฮ็ด อ่าการเกษตรเกี่ยวกับมันสำปะหลังนี่นะครับ แทบจะปลูกเองทั้งนั้นแต่ว่าความรู้ยังไม่มีนะครับบ่ได้ศึกษารู้แต่ว่าข้าเจ้าปลูกได้กูก็ต้องปลูกได้ เป็นแนวนี้ นะครับเฮ็ดมันสำปะหลังนี่ แต่ก่อนนี่มีแต่มือฉมังนะครับแล้วก็มือที่กำลังสร้างเนื้อสร้างโตมือสมัครเล่นเดี๋ยวนี้มือใหม่เกิดขึ้นมาแล้วพี่น้องหลายคนคักอีหลีนะครับ จักมีประสบการณ์จักบ่มีประสบการณ์อันนี้บ่รู้นำเพิ่นนะครับแต่ว่าอ่ะ เขาปลูกได้กูก็ปลูกได้คือกันนะครับคิดว่าอ่ะบ่ได้มีหยังหลายปลูกลงดินแล้วมันก็เป็นหัว แม่นครับปลูกลงดินเดี๋ยวมันก็เป็นหัวแต่ว่าจักสีน้อยสีใหญ่ นะครับจักสีหัวน้อยจักสีหัวใหญ่ เขาปลูกก็ปลูกนี่ ผลที่ตามมาเด้นะครับผลที่ตามมาปีหน้าจะเกิดอีหยังขึ้นนะครับผมมองว่าแนวโน้มราคามันสำปะหลัง จากที่เคยผมเฮ็ดคลิปนะครับผมบอกว่าราคามันสำปะหลังจะขึ้น มา ห้าถึงหก บาท มาแล้วห้าบาทกว่าๆมาแล้วพื้นที่เอิ้นเด้อแต่ว่าพื้นที่ของผมตอนนี้ราคาอยู่อ่าสามบาทเก้าสิบห้าสตางค์ในอ่าเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายที่ โรงแป้งเด้อพี่น้องบ่แม่นลานมันลานมันนี่สามบาท บางหม่องนี่ที่ไกลๆเนี่ยก็สองบาทแปดสิบห้า สองบาทเก้าสิบโอ้ยเป็นตาเหลือตนเพิ่นเพิ่นก็อยู่ไกลโรงแป้งเนาะนะครับก็ เอากำลังใจซอยพี่น้องนะครับอ่าซอยเป็นกำลังใจเด้อผู้ใดอยู่ไกลโรงแป้งก็ได้นะครับก็อ่ะสู้ๆนะครับผมบางเทื่ออาจสิมีโรงงานไปตั้งอยู่ไกลขึ้นก็ได้บัดนี้นะครับก็สิอ่ะ เห็นอกเห็นใจผู้เพิ่นเฮ็ดมันสำปะหลังแต่ว่าบ่ได้ราคาเต็มที่นะครับ อ่า ใน แนวโน้มหน้าปีหน้า ผมคิดว่า เมื่อมันสำปะหลังหลายขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเว้าปีนี้ก่อน ปีนี้นี่คนปลูกมันหลายแม่นบ่นะครับ ผลผลิตในปีนี้ถามว่าหลายบ่กะ กะบ่ถึงว่าเต็มที่เพราะหยัง อ่า มีทั้งโรคทางใบแหน่นะครับ ในเรื่องของการส่งออกแหน่ มันเฮ็ดให้กระตุ้นคนที่เฮ็ดมันนั่น อ่า มีกำลังขายได้นะครับ เพิ่นก็เลยซื้อแพง แล้วก็เศรษฐกิจบ่ว่าสิเป็นทางไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ต้องการผลผลิตจากมันสำปะหลังนะครับ เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันสำปะหลังปีนี้ราคาสูงขึ้น ปีหน้านะครับ ปีหน้าผมมองว่าอาจจะยังอยู่ได้ในช่วงราคาประมาณนี้ แต่ ลองมองกลับด้านเบิ่งพี่น้อง เมื่อคนปลูกมันสำปะหลังหลาย ราคาจะลดลงมาได้บัดนี้ นะครับ จะลดลงมาอยู่แต่อาจจะบ่หลายนะครับ ก็ถ้าฟังเบิ่งปีหน้า เพราะหยังคือว่าแนวนี้ เพราะคนปลูกมันสำปะหลังหลายนะครับ คนปลูกมันสำปะหลังหลาย เออ ราคามันก็จะลดลงนะครับ เหมือนกับยางพารานี่ คืออย่างในช่วงนี้ผลผลิตออกมาดี เป็นแนวใด ราคาลดลง จักขึ้นอยู่กับโรงงานซื้อ รับซื้อหรือว่าพ่อค้า อันนี้ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าคน อยู่สูงสูงพู้นล่ะ เพิ่นสิเป็นคนกำหนดราคา ทั้งที่เขาตั้งราคากลางไว้แล้ว แต่หม้องรับซื้อ เขาบ่ให้เต็มที่นั่นเอง นะครับ มันสำปะหลังคือกันนะครับ เมื่อคนปลูกมันสำปะหลังเยอะ ราคา สิตกลง สังเกตง่ายๆช่วงแรกๆนี่ ราคาจั่งพื้นที่ของผมสามบาทห้าสิบสตางค์ ผลผลิต อ่า ก็เริ่มแบบว่าที่แรกก็น้อยหนึ่งแล้วก็หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น พอใกล้สิหมดบวกราคาขึ้นไปอีก บวกเฮ็ดหยัง กะเพราะว่าบ่มีมันเข้าโรงแป้ง อันนี้ผมบอกแนวนี้นี่ผู้เพิ่นอ่าประกอบอาชีพผู้เพิ่นอ่ารับซื้อนี่เดือดร้อนเด้บัดนี้ มันก็บ่มีเข้ามา เอ้ยเฮ็ดจั่งใดอัปราคาขึ้น นั่น นั่นนี่แหละ คนเฮ็ดมันสำปะหลังก็เว้าตามตามกันเด้บัดโอ้ยบัดยามมีมันบัดบ่ให้ราคาบัดยามมันหมดสร้างมาขึ้นราคาใส่ นะครับ อ่ะ หลายหม้องหลายบ่อนผมก็ว่าคือๆกันนั่นล่ะลองคอมเมนต์มาบอกในพื้นที่ใดราคาเท่าใดนะครับจังหวัดนี้ราคาเท่านี้ลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับได้ รับชมนะครับแล้วก็รับทราบนะครับเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ราคาสามบาทเก้าสิบห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเห็นพื้นที่ห่างไกลจากโรงแป้งนะครับ ราคาอยู่ที่สองบาทแปดสิบห้า สองบาทเก้าสิบ สามบาทก็มาแล้ว โอ้ย เป็นแต่ละต้นเพิ่น อ่ะ เพิ่นก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นร้านรับซื้อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ถ้าว่าเป็นร้านรับซื้อในพื้นที่ของผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่สามบาทสามสิบสี่สิบแล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่ะ กะไปได้นะครับ อ่า ผู้คนเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ สาย น้ำหนักนะครับ เพิ่นก็จะเอาไปขายให้ร้าน เพราะว่าเป็นมันที่บ่ให้เปอร์เซ็นต์แป้ง แต่คนที่เฮ็ดมัน เอาเปอร์เซ็นต์แป้ง เพิ่นจะขายให้โรงแป้งนะครับ อ่า พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลัง คอมเมนต์มา กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เมื่อก่อน เมื่อก่อน สวยแล้ว